จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้จัดจุดบริการ One Stop Service นะครับเพื่อทำการลงทะเบียนผู้รับวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เพื่อเป็นการเร่งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ลดความรุนแรงและลดการเสียชีวิตครับ นายศักราช อัมวงศ์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนพร้อมคณะผู้บริหารกองงานสาธารณสุขและอสมจัดจุดบริการ One Stop Service ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของอบต.เกาะเรียนที่วัดทรงกุศลหมู่ที่ หก ตำบลเกาะเรียน อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีประชาชนที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปี และกลุ่มผู้ที่มี เจ็ด โรคเรื้อรัง รวมถึงพระภิกษุมาร่วมลงทะเบียนรับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วยนะครับ โดยนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเรียนได้ยืนยันและเผยถึงการเร่งทำความสะอาด สร้างความเข้าใจกับประชาชน ประโยชน์ของการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ผ่านมาประชาชนได้รับข้อมูลของการฉีดวัคซีนที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งทางอบต.เกาะเรียนครับได้จัดส่งอสมลงพื้นที่สำรวจความต้องการ พร้อมกับการสร้างความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนแล้ว จึงได้จัดจุดบริการแบบเบ็ดเสร็จในที่เดียว หรือ One Stop Service ลงทะเบียนฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป และกลุ่มผู้ที่มีโรคเรื้อรัง เจ็ด โรคนะครับ พร้อมทั้งสามารถออกใบนัดให้กับประชาชนที่เดินทางมาลงทะเบียนได้ในจุดเดียว โดยมีเป้าหมายจัดจุดลงทะเบียนทั้งหมด สิบสี่ หมู่บ้าน สิบห้า ชุมชน รวมถึงอบต.เกาะเรียน จะจัดรถบริการรับส่งผู้สูงอายุที่ไม่สามารถเดินทางไปฉีดวัคซีนได้ด้วยตัวเอง นอกจากนี้ยังได้เปิดโอกาสให้กับผู้ที่มีอายุระหว่าง สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี ได้ลงทะเบียนเพื่อขอรับการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ด้วยครับ